อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาเราะซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกัดกาลัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีน วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาวนะอินกุนตุมมุอ์มินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาผู้รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ รายการจริยธรรมอิสลาม ซึ่งพยายามที่จะพูดในปัญหาที่เป็นปัจจุบันไปพร้อมๆกันกับสายเมนเรื่องของจริยธรรมตามหลักการของศาสนาอิสลามด้วย เราค้างกันไว้ครับ ค้างความรู้สึกกันไว้ไม่ดี จะต้องต่อ ต่อเพื่อให้เกิดความรู้สึกชัดเจนว่าได้จบแล้วสุดสิ้นแล้วบรรลุแล้วสำเร็จแล้ว ค้างเรื่องอะไรครับค้างเรื่องความหมายของคำว่าริยะอันเป็นส่วนหนึ่งอันเป็นลักษณะหนึ่งหรืออาการหนึ่งของชิริกอัลอัสกอร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามกล่าวไว้ในหะดีษกุดซีว่า มนุษย์ทุกคนจะได้รับการตอบแทนตอบสนองการกระทำนั้นไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ แม้เพียงความคิดไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นรูปธรรมเป็นกอบเป็นกำถ้ามีเจตนาเพื่ออื่นจากอัลลอฮ์ หรือจะมีเจตนาอย่างไรก็ตามทั้งหมดสิ่งที่เรากระทำสิ่งที่เราบริหารสิ่งที่เราจัดการชีวิตของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่จะต้องได้รับการพิพากษาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ พอไปถึงวันกิยามะฮ์สำหรับคนที่โอ้อวดในการใช้ชีวิต น่าปริวิตกนะครับอย่าไปมองคนนั้นคนนี้เขาโอ้อวดเราต้องมองตัวเราว่าเรานี่เป็นคนที่โอ้อวดใครเขาบ้างหรือเปล่า ทำไมจึงต้องซื้อรองเท้าส้นสูง ทำไมจึงต้องใส่เสื้อสีนั้นทำไมจึงต้องทาปากแดงทำไมจึงต้องโพกสารบัญราคาแพงๆทำไมจึงต้องตัดโต๊ะราคา แพงๆทำไมจึงต้องตับกุรงทำไมจึงต้องอะไรต่างๆถ้าเรามีเจตนาเพื่อที่จะตะกับบดให้ไอ้คนที่ตะกับบดมันยอมว่าเราใหญ่กว่ามันไม่ได้มีเจตนาจะบอกว่าเราใหญ่กว่ามันอย่างเดียวแต่ต้องการจะบอกกับมันว่ามีคนใหญ่กว่ามึงอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลงอยู่นั่นเองอย่างเช่นคนที่มีรถนะครับซื้อรถยี่ห้อโน้นซื้อรถยี่ห้อนี้รถเบนซ์รถบีเอ็มรถอะไรต่างๆเราจะไปว่าเขาเลยไม่ได้หรอกครับว่าเขาเป็นคนที่มีริยะมีการโอ้อวดแต่ถ้าหากว่าเขาซื้อมาเพื่อที่จะตะกับบดอาลัลมุตะกับบิร ตะกับบดกับคนที่ตะกับบด จะเป็นมุสลิมหรือเป็นกาเฟรก็ตามเราต้องการจะบอกกับมันว่ามึงไม่ได้ใหญ่ที่สุดเรากูใหญ่กว่ามึงอีกแล้วเราก็ไปบอกกับอัลลอฮ์ว่าฉันจะใหญ่แค่ไหนเพียงใดก็ตามฉันเล็กกว่าอัลลอฮ์ฉันต้องการที่จะบอกกับมันให้รู้ว่าอย่าพยองอย่าทำตัวว่าตัวเองนี่ใหญ่เราใหญ่กว่ามันอีกมันจะได้เป็นคำสอนในเชิงพฤติกรรมถ้ามีเจตนาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ดังนั้นก็อยากจะสนับสนุนว่าบรรดาครูบาอาจารย์นี่น่าจะมีรถเบนซ์กันงามๆหรือมีอะไรที่มันดูดีๆไปไหนก็ให้เขาดูว่าเอ้ยมันไม่ได้มาแต่เพียงเฉพาะวัดตอนเช้าๆเท่านั้นมาได้มากกว่าเช้าอีกหลังซุโบฮ์ก็มาเลยก่อนสะก่อนก่อนตอนเช้าด้วยซ้ำไปอะไรต่างๆไม่รู้ผมพูดอะไรไปแต่ว่าอยากจะบอกกับท่านอย่างนี้ครับว่าท่านทั้งหลายที่เคารพ ในวันกิยามะฮ์เราจะบอกอิซฮะบูอิลัลลซีกุนตุมตุราอูนะฟิดดุนยา ไปเลยไปหา อัลลอฮ์บอกไป ไปหาผู้ที่ท่านโอ้อวดเขาไว้ในดุนยาฟันซูรู แล้วก็ไปรอเขาเราโอ้อวดใครเขาไว้อะ มันได้อะไรบ้างกับการโอ้อวดนี้ เขาให้อะไรแก่เราบ้างว่าเราไปโอ้อวดเขาแล้วได้อะไรกลับมาบ้าง ตรงนี้น่าคิดมากเลยทีเดียวบางคนนี่โอ้อวดบางคนทะเยอทะยานคิดว่าจะได้อะไรจากคนที่เราไปเกทับเขาไปโอ้อวดเขาแต่เอากันเข้าจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเขาไม่ได้ให้อะไรเลย ท่านทั้งหลายครับอัลลอฮ์บอกไปเลยไปหาคนที่ท่านโอ้อวดไว้ในดุนยาอิฮะบูอิลัลลซีนะกุนตุมตุราอูนะฟิดดุนยาไปเลยไปหาคนที่โอ้อวดไว้ที่ท่านโอ้อวดเขาไว้ฟันซูรูรอด้วย ไปรอด้วยว่าเขาช่วยอะไรมึงบ้างได้ได้บ้างเขาช่วยอะไรท่านได้บ้าง ฮัลตะจิดูนะอินดะฮุมญะซะ เขามีอะไรที่จะเป็นรางวัลให้แก่ท่านบ้างไหมต่อการที่ท่านไปโอ้อวดเขา ท่านทั้งหลายครับให้ดีนะครับมีอะไรบ้างไหมฮัลตะจิดูนะอินดะฮุมญะซะ ไม่มีจะไปได้อะไรอย่างกับวันนี้เราแต่งตัวสวยงาม เราไป ไปไปโมมาใหม่ครับคนหนึ่งคนก็ไปโมเริ่มโมหรือเปล่า ไปทำจมูกใหม่ไปทำตาใหม่ไปทำริมฝีปากใหม่ริมฝีปากดำก็ทาให้แดงขึ้นมานะครับ ตลอดจนกระทั่งถ้าฟันมันเกิดฟันไม่เข้าก็ไปทำให้มันหุบลงไปด้วยกับการใส่เหล็กใส่อะไรต่างๆค่อนข้างจะเป็นแฟชั่นอยู่เลยทีเดียว มันอะไรกันนักหนานี่ตรงนี้ทำกันเพื่ออะไร นะครับถ้าทำเพื่อสามีในฐานะตนเป็นภรรยาทำในฐานะภรรยาในฐานะทำในฐานะสามีเนื่องจากตัวเองมีภรรยาทำเพื่อกันและกันเพื่อความรักจะได้หวานความรักจะได้ดูดีความรักจะได้อมตะนิรันดร์กาลเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ศาสนาสนับสนุนอยู่แล้วแต่ถ้าทำเพื่อจะไปโชว์บางคนไม่ได้ทำเองแต่ใช้ให้คนอื่นทำเพื่อจะได้โชว์อาศัยบารมีในการที่จะโชว์สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้เหมือนกันอันนี้ค่อนข้างจะพูดกันในเรื่องรายละเอียดหรือลงลึกพอสมควรทีเดียว ที่เราได้รับมาเมื่อกี้ก็คือถ้าเราโอ้อวดกับใครใครก็ตามอัลลอฮ์บอกไปที่ท่านได้อะไรบ้างจากการที่ท่านไปโอ้อวดกับเขาไว้ในดุนยา ฮัลตะญิดูนะอินดะฮุมญะซาเขามีอะไรให้ท่านไหม ไม่มีคำตอบก็คือไม่มีวัลอิสลามยูริดูนะลิลอินซานอายะกูนะซิรฮูกะยะลานิฮิ อิสลามต้องการให้มนุษย์ กับความเร้นลับของเขานี่เหมือนกับสิ่งที่เขาเปิดเผย ซิรฮูกะยะลานิฮิ ในสิ่งที่เราไม่อยากจะเปิดเผยเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งที่เราเปิดเผยเราได้ความว่างานที่เราทำโดยเปิดเผยนี่เราระมัดระวังนะครับ เราระมัดระวังกลัวคนเขาจะตำหนิกลัวคนเขาจะติฉินกลัวคนเขาจะนินทากลัวคนเขาจะประณาม อิสลามเป็นศาสนาที่ สอนเราว่า งานใดก็ตามที่เราทำโดยคนไม่เห็นเนี่ยให้มีความรู้สึกประดุจมีคนเขามองอยู่เหมือนกับงานนั้นเป็นงานที่เปิดเผย เข้าใจนะครับ อิคลาสอิห์ซานบอกว่ายังไงอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮุฟะอินลัมตะกุนตะรอฮุฟะอินนะฮูยะรอกะ อิห์ซานก็คือการที่ท่านทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ประดุจดังท่านท่านเห็นอัลลอฮ์ ทำดีเหมือนกับเราเห็นอัลลอฮ์ฟะอินลัมตะกุนตะรอฮุและถ้าหากท่านไม่อาจเห็นพระองค์ได้ ฟะอินนะฮูยะรอกะก็ขอให้นึกว่าพระองค์ท่านเห็นเรา เมื่อชีวิตตรงนี้นี่ไม่ได้มองในแง่อิห์ซานที่เราพึงมีต่ออัลลอฮ์เท่านั้น เราเป็นคนรักกันเป็นคนรู้จักกันเป็นคนที่เคารพกัน แม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันเราก็ต้องเกิดความรู้สึกว่ากับการกระทำของเราเนี่ยเขาเห็นอยู่นะ เรานอนห่มผ้าหรือเปล่าเนี่ยเขาก็ดูอยู่นะเขาเป็นห่วงนะอะไรต่างๆประมาณนี้และเขาเองกับคนที่เขารักเราจริงเขาก็จะต้องเป็นห่วงอย่างนี้เหมือนกับคำกลอนที่เมื่อสมัยก่อนจริงๆก็ยังเป็นปัจจุบันอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้การศึกษาเริ่มขยายออกไปพูดกันในเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรมากมายแต่ว่าคำกลอนบทหนึ่งที่บอกว่ารักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียวเสมือนอยู่หอแห่งเดียวร่มห้อง ชังกันบ่แลเหลียวตาต่อกันมาเหมือนมีขอบฟ้ามากั้นป่าไม้มาบัง เราได้ความว่าคนที่รักกันนี่แม้จะแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันก็ตามนะก็เหมือนกับเพลงไอ้เบิร์ดที่บอกว่าฝนที่ตกทางโน้นมันหนาวที่คนทางนี้อะไรประมาณอย่างนั้นนะ ผมกำลังพูดเรื่องศาสนากับท่านแต่เนื่องจากเวลานี้ศาสนาของเราอยู่ท่ามกลางสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เลยได้หยิบยกอาการทั้งกาบกลและก็บทร้องบทเพลงสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาเพื่อให้เยาวชนคนฟังที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ได้เข้าใจ ได้มีสำเนียกมีสำนึกต่อการฟังเพลงต่อการฟังกาบกรที่มันกระตุกต่อมแห่งชะฮวัตทำให้ต้องคิดอยากจะทำอยากจะระบายอยากจะอะไรในทางที่ไม่ถูกต้องให้ย้อนกลับมาอิลัยฮิรอญิอูนมาหาอัลลอฮ์แล้วก็ชีวิตของเขาก็จะเดินอยู่ในกรอบในเส้นทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ท่านทั้งหลายครับอิสลามต้องการให้ พฤติกรรมที่เราปิดบังเนี่ยให้เรามีการมีความรู้สึกเหมือนกับเราเปิดเผยซุลมะตุไลลิฮิกะดาอินะฮาริฮิ ตรงนี้อันหนึ่งดูนะครับ ความมืดในยามค่ำคืน ก็ให้เหมือนกับ กลางวันในตอนที่มีแสงสว่างแสงแดดแผดแสงส่องจ้า นะ บางคน สว่างไม่ชอบต้องปิดให้มืด เออยังไงก็ตามในความรู้สึกของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยจะต้องตระหนักแล้วก็บอกว่า ในขณะที่เราอยู่มืดๆก็ให้เหมือนกับเราอยู่ในที่สว่างคงไม่ได้หมายถึงคำว่ามืดนี่ก็คือไม่มีแสง คงไม่ได้หมายถึงสว่างก็คือที่ที่มีแสงแต่เพียงอย่างเดียวหมายความว่าลับตาคนหรือต่อหน้าคนแต่ก็ย่อมหมายความตรงๆได้ด้วยเหมือนกัน ความหมายตรงๆคือใช้ฮะกีกอฮ์ได้ด้วยนี่ก็แปลได้ความมืดจริงๆสว่างจริงๆหรือมืดก็คือไม่มีใครเขาเห็นสว่างก็คือมีคนเขาเห็นอิสลามต้องการอะไรกับเรื่องตรงนี้ต้องการให้เรายูรีดูลิลอินซาน ต้องการให้มนุษย์นั้นมีความรู้สึกว่ายามมืดของเขาก็เหมือนกับยามสว่าง นะครับไม่ใช่จะเกะกะไม่ใช่จะทำอะไรในตอนที่คิดว่าคนเขาไม่เห็นหรือในตอนมืดแต่ตอนสว่างไม่กล้าทำไม่ใช่อย่างนั้นเราจะต้องสามารถที่จะทำตัวของเราไม่ว่ามืดสว่างไม่ว่าคนเห็นหรือไม่เห็นให้อยู่ในลักษณะเดียวกัน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ คนเราเนี่ย โดยหลักการแล้วก็คือว่าอิซักตะละฟัซซอฮิรวัลบาตินวะตะอารุดอัลกาวัลฟิ ถ้าหากว่าคนเราเนี่ยมีการขัดแย้งกันระหว่างภายนอกและภายใน มีการขัดแย้งกันระหว่างการพูดกับพฤติกรรม นะครับคนอย่างนี้ก็เป็นคนที่เป็นมุนาฟิกคนเหล่านี้ก็เป็นคนที่มีชีริกนั่นเอง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับมันมีดาวาฟิ มีตัวเร่งตัวผลักดัน ตัวผลักดันความดีดาวาฟิอุลค็อยร แล้วก็ตัวผลักดันความชั่ว ถ้าหากว่าเราปล่อยให้ตัวผลักดันสองตัวนี้มันมีมันมีอำนาจในตัวเราเท่ากันนะครับก็เรียกว่าเราเป็นมุนาฟิกแปลว่าชั่วก็เอาดีก็เอาสิ่งที่ดีก็ทำสิ่งที่ชั่วก็ทำไม่ได้ มันรวมกันไม่ได้หรอกสองสองอย่างนี้นะจะเอาขนมปังไป ไปจิ้มปลาร้าหรือขนมปังไปจิ้มบูดูบิลี่มันมันมันไม่เข้าเรื่องกันนะมันไม่เข้าเรื่องกันมันขนมปังก็จิ้มกับแยมบูดูบิลี่ก็กินกับข้าวนาซิกับเป๊ะอะไรแบบต่างๆประมาณนั้นเอ่อนาซิกับบูนาซิกับเป๊ะเอ่อพูดถึง อ่ามัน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 เป็นประมาณอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องไม่ได้ดังนั้นต้องเกิดความชัดเจนอย่างหนึ่งอย่างใดเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผลักดันตัวนี้แล้วก็ในระหว่าง ในระหว่างสิ่งที่เป็น อธรรมและก็ธรรมะ นะครับ เรามีความจำเป็นจะต้องผลักดันและก็ผลักทำให้สิ่งที่เป็นธรรมะเป็นตัวนำ อย่า อย่าเป็นคนพ่ายแพ้ด้วยกับการให้อาธรรมก็เดินเคียงคู่ธรรมะ ให้ความเปิดเผยให้ความเร้นลับให้ความดีและความชั่วเดินเคียงข้างกันไปแล้วก็ประคับประคองจัดการกับปัญหาชีวิตของเราไม่ได้ อย่าอย่าเป็นคนกล้าในเรื่องไม่ดี บางนี่เขาบอกว่าตรงนั้นบอกว่าตรงนี้อย่าอย่าทำตนเป็นคนกล้าในทางที่ไม่ดี หรือที่เราพูดกันว่าเรื่องโง่ๆแล้วก็ฉลาดนะ กล้าในเรื่องที่ไม่ควรกล้า ละอายในเรื่องที่ไม่ควรละอาย สิ่งที่เป็นความละอายนี่ผมได้เคยพูดในรายการตรงนี้ว่าไม่มีอะไรที่เราเราน่าละอาย มากไปกว่าสิ่งที่คนอื่นเขาทำได้แต่เราทำไม่ได้ เขาทำดีได้เขาอ่านกุรอานได้ทุกวันบางครอบครัวนี่ผมต้องขอชมเชยเลยทีเดียว หลังละหมาดมักริบลูกๆทุกคนอ่านกุรอานกันจนกระทั่งถึงเวลาละหมาดอิชาอัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์กล่าวเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเพราะในขณะเดียวกันมีครอบครัวอีกเยอะแยะระหว่างมักริบและอิชานี่ยังยังไม่รู้เลยว่าลูกอยู่ที่ไหนยังไม่น้อยก็ให้รู้สักนิดนึงว่ากำลังเดินทางกลับมาอะไรต่างๆประมาณนี้แต่บางทีกลับไม่รู้เลย อย่างนี้แปลได้ความว่ามีลูกออกมาแล้วก็เหมือนกับ เหมือนกับเดรัจฉานบางชนิดพอมันคลอดลูกออกมาแล้วมันก็หนีไม่ดูแลลูกมันละมันปล่อยให้ลูกมันอยู่กับธรรมชาติอย่างเดียวปล่อยให้ลูกอยู่กับอารมณ์อย่างเดียวไม่ได้ นี่ได้ครับความรับผิดชอบมัสอูลิยะห์ของผู้เป็นพ่อเนี่ยจะต้องมีอย่างต่อเนื่องของผู้เป็นแม่จะต้องมีอย่างต่อเนื่องจะต้องระมัดระวังอย่าให้ลูกเห็นผิดเป็นถูก มีเด็กๆเยาวชนวันนี้เยอะเห็นผิดเป็นถูกเอาของถูกเห็นเป็นผิดถึงกับเกรี้ยวกราดพูดจากับพ่อแม่ด้วยวาจาที่กักขระต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านของมุสลิมไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับครับมองเวลาแล้วก็หมดอีกแล้วล่ะครับ ก็คงจะต้องขอจากลาสำหรับวันนี้กับท่านทั้งหลายไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วัลลอฮุลมัสอูลอายะดียนาญะมีอันอิลาซาวาอิสซะบีลวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์